สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมและคุณศราวุธกันต่อนะครับ วันนี้คุณศราวุธได้เล่าถึงความท้าทายในชีวิตมากมาย หลากหลายรูปแบบ หลากหลายอาชีพที่เคยผ่านประสบการณ์มานะครับ อยากจะเรียนถามว่าจนมาลงตัวที่ธุรกิจกิฟฟารีน
ครับ
เคล็ดลับสู่ความสำเร็จ เทคนิคการทำงานที่คุณศราวุธใช้มาโดยตลอดเนี่ยคืออะไรครับ เพราะว่าอยู่ภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองใหญ่นะเศรษฐกิจดีศักยภาพสูง
ครับ
ขยายงานในเมืองที่เศรษฐกิจดีแบบนี้ภายใต้การทำงานประจำอยู่ด้วย และเป็นครูอยู่ด้วยเนี่ยทำงานยังไงฮะ
ครับสำหรับเคล็ดลับในการทำงานของผมในในในภูเก็ตนะครับต้องยอมรับว่าสำคัญคือเราต้องต้องครองใจนะครับครองใจทีมงานให้ได้
ครับ
นะครับผู้บริโภคผมส่วนใหญ่เนี่ยเขาเริ่มต้นเป็นผู้บริโภคมาทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับแรกๆไม่มีใครอยากทำธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
นะครับด้วยด้วยการที่เราเองเนี่ยมีมีมีใจที่ดูแลแล้วก็เป็นตัวอย่างให้เขาครับจนทำให้เขาเนี่ยเกิดอยากทำธุรกิจขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมเองก็ศึกษาเรียนรู้มาตลอดนะครับให้ตัวเองมีประสบการณ์มีความรู้นะครับแล้วก็ด้วยความที่ผมเองเป็นครูเนี่ยก็เอาความรู้ตรงนี้ครับไปถ่ายทอด
ครับ
ไปไปเป็นโค้ชให้กับลูกทีม
ครับ
โดยผมเองเนี่ยวันพุธนะครับทุกๆวันพุธเราจะมีจัดประชุมกลุ่มผู้นำที่เขาสนใจธุรกิจนะครับประมาณสักสองทุ่ม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็นัดหมายไปเจอกันเขาเรียกว่าจัด hall meeting นะครับ
ครับ
แล้วก็ใน hall meeting ของวันพุธเนี่ยก็จะมีการโค้ชผู้นำในเรื่องของความรู้เรื่องแผนการตลาด
ครับ
นะครับฝึกให้ทุกคนได้รู้เข้าใจเรื่องแผน
ครับ
นะครับแล้วก็มีการสาธิตสินค้าแล้วทำให้เขาเนี่ยมีวิธีการที่จะทำงานได้
ครับ
นะครับจนทำให้ทีมงานผมเนี่ยเห็นภาพเห็นภาพการทำงานที่มองแล้วเนี่ยไม่ได้ยาก
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะเลียนแบบได้นะครับช่วงแรกๆก็ไปช่วยครับช่วยช่วยให้ให้ให้เห็นการทำงาน
ครับ ครับ
นะครับจนทีมงานก็มั่นใจในการที่จะไปชวนคนนะครับมาร่วมธุรกิจนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าในการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ยเราก็มีเขาเรียกว่างานสังสรรค์บ้างเป็นเป็นปาร์ตี้ของกลุ่ม
ครับ ครับ
นะครับมีคาราโอเกะมีการจัดทำให้เขามีความสุข
ครับ
นะครับหลายๆคนที่ตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้คิดถึงธุรกิจเลย
ครับ
พอเรามีต้นแบบมีตัวอย่างของผู้นำที่เขาทำแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จทีมงานได้รับโบนัส หกหมื่น กันหลายๆคนนะครับหรือคนที่ไปมีโอกาสได้ไปร่วมงานของกิฟฟารีนเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยนะครับงานของบริษัทเนี่ยเขากลับมาเล่าให้ฟังมีภาพแล้วก็นำมาโชว์ให้เขาดูครับจนทำให้ผู้บริโภคหลายๆคนเนี่ยเขาสนใจอยากทำเป็นธุรกิจ
ครับ ครับ
แล้วเขาเห็นว่าเราทำงานแล้วเรามีความสุขไม่ได้เครียดเหมือนที่เขากังวล
ครับ ครับ
นะครับ
สไตล์การทำงานของเราอะฮะ เราคิดว่าเราทำงานสไตล์ไหนฮะ เพราะว่าเห็นบอกว่าทำงานเป็นครูเสร็จถึงเวลาก็เปลี่ยนชุดเป็นนักธุรกิจเลย เรียกว่าเป็น เป็นสอง สองคน
ครับ
นะในในร่างเดียวเลยล่ะนะเป็นทั้งครูด้วยเป็นทั้งนักธุรกิจด้วยสไตล์การทำงานของเราก็คือเป็นอย่างที่เล่าหรือเปล่าฮะ
ครับ สไตล์การทำงานผมก็คือว่าสร้างสายสัมพันธ์ให้เขามีความสุขเพราะว่าแนวคิดของคุณหมอเนี่ยนะครับก็ก็คือถือว่าทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครับ
นะครับช่วงหลังๆเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าทีมงานของเราเนี่ยเหมือนกับเป็นคนในครอบครัว
ครับ
มีอะไรเนี่ยเรานอกเหนือจากธุรกิจแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการแบ่งปันช่วยเหลือในเรื่องของการทำงาน
ครับ
ในเรื่องของการเป็นผู้ให้ให้ความรู้ให้ธุรกิจให้แนวคิดต่างๆนะครับมีอะไรก็ถือว่าช่วยเหลือกันมาตลอด
ครับ ครับ
นะครับจนทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะ
ครับ
แนวคิดตรงนี้ครับที่ว่าทุกคนคือครอบครัวเนี่ยหลายคนเมื่อเข้ามาแล้วมีความสุข
ครับ
กลับไปเขาก็รู้สึกว่าเขามีส่วนหนึ่งเขามีองค์กรแล้วเขามีกลุ่มเขามีทีมที่ที่ถ้าเขาจะมาทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเขาเองเขาสามารถที่จะเติบโตนะครับแล้วก็สร้างรายได้กับตัวเขาเองด้วย
ครับ
นะครับตรงนี้ผมจะเน้นมากเพราะว่าสังเกตดูทุกคนเนี่ยจะมีความสุขในการเข้ามาร่วมกลุ่มร่วมทีม
ครับ
จนทำให้ศักยภาพของทีมของเราเนี่ยเราทำงานบนพื้นฐานของความสุข
ครับ
นะครับของความสุขมาอันดับหนึ่ง
ครับ
ทำให้เรามีมีมียอดธุรกิจที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ สิ่งที่ได้รับจากธุรกิจของกิฟฟารีนวันนี้ฮะ เป็นไงครับ ตรงกับเป้าหมายที่วางไว้ไหม ได้รับอะไรไปแล้วบ้างจากกิฟฟารีนครับ
ครับสิ่งที่รับจากธุรกิจกิฟฟารีนก็คือหนึ่งในเรื่องของความสุขนะครับความสุขจากการที่เราได้มอบโอกาสให้กับคนที่เรารู้จัก
ครับ
และคนที่เขากำลังมองหาอาชีพอื่นๆ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญตัวเราเองนะครับเราค้นหาอาชีพนะครับมาหลายๆอาชีพนะครับจนเรามาเจอธุรกิจที่เราคิดว่ามันเป็นธุรกิจที่จะเป็นเครื่องมือในการสร้างนะครับสร้างเม็ดเงินให้กับครอบครัวเราอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ
นะครับ
นั่นก็คือสิ่งที่ที่ได้นะครับ
สิ่งสิ่งที่ได้ในกิฟฟารีนก็นอกจากรายได้แล้วห้าหลักนะครับ
ครับ
ผมก็มีโอกาสได้เปลี่ยนรถยนต์ป้ายแดง
ครับ
นะครับตรงนี้ต้องต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าว่าภูมิใจตื่นเต้นในในการที่เรามีรถตรงนี้เนี่ยถามว่าสำหรับคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับแต่ผมเองเนี่ยแรงบันดาลใจคือลูกสาว
อืม ครับ
ลูกสาววันที่เราขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะครับฝนตกแล้วมีรถยนต์ทำให้รถมอเตอร์ไซค์เราเกือบเสียหลักล้มเนี่ยวันนั้นผมกลับไปปุ๊บเนี่ยผมคิดในใจว่าผมต้องมีรถยนต์ให้ได้
อืม
นั่นคือแรงบันดาลใจก็คือลูกสาวนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเราเราสร้างรายได้ตรงนี้เรามีรถนะครับในครอบครัวเราเป็นจุดศูนย์รวมนะครับเป็นศูนย์กลางในการสร้างสายสัมพันธ์ให้กับญาติพี่น้อง
ครับ ครับ
ใช้กิฟฟารีนนะครับแล้วก็พูดเรื่องราวเดียวกันทำให้ครอบครัวเรามีความสุขมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ภาคภูมิใจตรงที่ว่าวันนี้นะครับครอบครัวเรามีธุรกิจเป็นมรดกให้กับลูกสาวของผมในอนาคตแล้ว
ครับ
นะครับก็เวลาขับรถกลับบ้านนะครับก็พูดกับแฟนเสมอว่าครอบครัวเราวันนี้นะครับเรามาถึงจุดจุดหนึ่งที่ เราถือว่าเราโชคดีนะครับที่เราเรามีบริษัทของคนไทย
ครับ
นะครับโดยแนวคิดของคุณหมอต้อยแพทย์หญิงดารณีไพบูลย์เนี่ยท่านเป็นผู้ให้จริงๆและวันนี้เราเองก็เข้ามาในจุดที่เราประสบความสำเร็จเรามีอิสรภาพในเรื่องการเงินและเวลามากยิ่งขึ้น
ครับ
เราเราอยากจะได้อะไรเราก็ซื้อโดยที่เราก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของรายได้อะไรเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
เมื่อก่อนนี้เราพอคุยเรื่องรายได้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าจะจะเครียดเครียด
ครับ
ครับแต่ตอนนี้ลูกอยากได้อะไรนะครับ แม่อยากได้อะไรก็ได้
ครับ
เราก็มีโอกาสที่จะหยิบยื่นให้กับญาติพี่น้องในครอบครัวเราด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ท่องเที่ยวกับทีมงานนะครับใน
อืม
ทีมงานทั้งหมดเนี่ย เรามีความสุขในการได้ไปท่องเที่ยวด้วยกัน
ครับ
นะครับได้เพื่อนได้มิตรภาพได้สังคมที่ดีมากครับได้พัฒนาตัวเองนะครับหลายๆอย่างอย่างเช่น
ครับผม
sales contest ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเป็นอีก รายการหนึ่งที่ทำให้พัฒนาตัวผมเองได้มาก
ครับ
นะครับเราก็นำไปใช้ในการทำงานของเราได้ด้วย
ครับ
นะครับ
มาถึงวันนี้อยากจะขอบคุณใครไหมครับ ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ เป็นนักธุรกิจ และก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่สร้างความสุข ความอบอุ่น และความมั่นคงครับ
ครับก็วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับที่ที่ให้โอกาสในเรื่องของการศึกษาจนผมเรียนจบ
ครับ
นะครับให้สอนในเรื่องของการอดทนต่อสู้ในความยากลำบากหลายๆเรื่องนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับผู้ผู้ที่เปิดโอกาสให้ผมได้รู้จักกับธุรกิจกิฟฟารีนก็คืออาจารย์สุกัญญาสกุลภักดี
ครับ
นะครับ พี่ณัฐดาโภคาพันธ์นะครับเป็นเป็นสายงานนะครับ แม่ทีมในระบบที่คอยช่วยเหลือ นะครับแนะนำวิธีการทำงานแนวคิดมาตลอดคุณพี่เจือทิพย์นะครับคุณพี่วีระแก้วธนองพร้อมกับทีมงาน
ครับ ครับ
นะครับทีมงาน จี เอฟ Family นะครับ downline ของจังหวัดภูเก็ตทุกๆท่านแล้วก็ผู้นำทางฝั่งอันดามันด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับผมก็รู้สึกซึ้งใจมากแล้วก็ซาบซึ้งที่ คุณหมอนะครับแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์นะครับได้มอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับธุรกิจนี้ให้กับครอบครัวของผม
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้บริหารของบริษัทกิฟฟารีนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้านายนะครับดรวรรณา อาจารย์พงษ์พสุด้วยแล้วก็
ครับ
หมอตั้มนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับอาจารย์สุรศักดิ์
ครับ
นะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่มอบโอกาสแล้วก็ให้ผมได้เรียนรู้และจะประสบความสำเร็จครับ
ครับผม ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็คงเป็นบทพิสูจน์หนึ่งนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ที่จะพยายามแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุด ทั้งเพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัว และส่งต่อความสุขนี้ไปยังคนอื่นๆที่อยู่รอบข้างครับ ยังไงต้องขอบคุณประสบการณ์ดีๆ จากคุณศราวุธด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับคุณศราวุธด้วย นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองนะครับ ครั้งต่อไปแรงบันดาลใจดีๆเกิดขึ้นที่นี่แน่นอนครับ และแขกรับเชิญครั้งหน้า ยินดีและเต็มที่ครับ กับเรื่องราวและประสบการณ์ที่จะมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับชมกัน จะเป็นใครต้องคอยติดตามชมกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมและคุณศราวุธคงต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ